เอาละครับ แล้วพวกเราทีมขับซ่าในครั้งนี้
ครับ ครับ
มากันอีก สอง คันครับ
ใช่
RS คู่
แต่แตกต่างกันที่ character
ทั้งในรูปแบบ body นะครับที่เป็นแบบซีดานและก็
อืม
hatchback
ใช่ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยระบบขับเคลื่อนหรือว่าเครื่องยนต์แตกต่างกันทั้งคู่เลย
ใช่สำหรับตัวซีดานเนี่ยเป็น e:HEV
ครับ
เป็นไฮบริดนั่นเอง
แล้วทำไมต้องเป็น e:HEV อ่ะ
อ้าวเพราะว่าคราวนี้เป็นระบบไฮบริดที่ Honda มีการปรับขนาดใหญ่
ครับ
แตกต่างจากที่เคยผ่านๆมา
จริงๆ หลายคนคงพอทราบข้อมูลแล้วแหละ
อืม ครับ
ว่า e:HEV ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนมันเป็นแบบไหนแต่จริงๆ
อืม
แล้วในการใช้งานช่วงจังหวะการตัดต่อกำลัง
ครับ
ระหว่างตัวระบบของเครื่องยนต์ที่มีอยู่
อืม
กับมอเตอร์ไฟฟ้า
อืม
อะไรมันขับเคลื่อนกันแน่ แล้วมันตัดต่อช่วงจังหวะไหน
ใช่
เดี๋ยวได้เล่ารายละเอียดเห็นในแต่ละจุดในการทำงานของ
ครับ
e:HEV แบบเจาะลึกเลย
ใช่
นอกจากนั้นข้างๆผมเนี่ยแหละฮะคันนี้
อืม
รูปทรงในสไตล์ hatchback ของ City ครั้งแรกคน
ครับ
มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะมาแทนแจ๊สได้
คือ ถ้าเทียบกับ Jazz เนี่ย character มันแตกต่างกันชัดเจน
อ่า
เพราะว่าอันเนี้ยครึ่งคันหน้ามันยังคือซีดานอยู่แต่ในขณะที่
อืม
Jazz เนี่ยหน้าสั้น ท้ายสั้น
ครับ
เพราะว่ามันคือแนวของรถที่เป็นสไตล์ของเขา แต่คราวนี้มันคือรถ
อ่า
hatchback
ที่สำคัญถึงแม้ว่าจะเป็น City RS
ครับ
ทั้งคู่
อืม
ราคาก็ต่างกันด้วยครับ ไม่ได้ต่างกันในเรื่องของระบบแล้วก็ขนาด
ใช่ครับ
body อย่างเดียว
ใช่ ส่วนต่างเนี่ย เก้าหมื่น บาท
อืม
ถ้าจะขยับจาก
โอ้
RS Hatchback มาเป็น RS ที่เป็นเวอร์ชัน e:HEV
ก็ทำให้คิดหนักเหมือนกันนะ
อืม
งั้นมาดูรายละเอียดกันก่อนครับว่าในคู่นี้
ครับ
ในเรื่องของขนาดมิติตัวรถนะครับ
อืม
รูปทรงแล้วก็อุปกรณ์ที่มีจุดที่แตกต่างกัน ในจุดไหนบ้าง นอกจากที่เห็น
ครับ
สี่ ประตูกับ hatchback ยาวๆแบบนี้แล้ว
ครับ
และถ้ามาดูเปรียบเทียบในส่วนของมิติตัวรถระหว่าง Honda City ในโฉม hatchback แล้วก็ City e:HEV ในโฉมบอดี้ซีดานจะเห็นว่าความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตรเท่าๆกัน ส่วนความยาวนั้นในคันซีดานจะมีความยาวที่มากกว่าเล็กน้อย โดยความสูงบอดี้ hatchback จะสูงกว่าซีดานอยู่ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ก็ได้เห็นนะครับว่าโอ้โหแตกต่างหลายๆส่วนน่ะ
ครับ ใช่
ทั้งในขนาดมิติความยาวในเรื่องของช่วงระยะล้ออาจจะเหมือนเหมือนกัน
อืม ครับ
ดีไซน์ถึงแม้ทั้งคู่จะเป็น อาร์ เอสแต่ความจริงแล้วมีรายละเอียดที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ
อืม ปีกย่อยแตกต่างกันพอสมควรนะครับ
ครับ
อย่างตัวช่องกระจัง
ครับ
นะครับ ช่องรับลมที่กันชนหน้าแตกต่างกันนะครับ
ฮะ ตั้งแต่ท่อนของไฟลงมาเนี่ย
อ่า
ไฟขอบคิ้วตัดดำนะครับช่อง fog lamp ไฟตัดหมอกต่างๆเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
แต่ว่าช่องชิ้นล่างเนี่ย
นะครับ ไม่เหมือน
แตกต่างเลย
ล้อลายเดียวกันแต่คนละสี
ครับ ยางแบบเดียวกันครับโยโกบูเอิร์ธนะครับหนึ่งแปดห้า
ครับ อืม
ห้าสิบห้าขอบสิบหก
ครับ
ไซส์เดียวกันเป๊ะ
เป๊ะเลย
นะฮะอันนี้เป็น two-tone
อ่า อันนี้เป็น two-tone
ดำ ตัดในเห็นผิวที่เป็นโครเมียม
โครเมียมนะครับ
อ่าอันนี้เป็นดำเงาทั้งเซตเลยนะครับ
อืม ครับ ส่วนอื่นๆก็มีกระจกมองข้าง
ครับ
นะครับ ที่มีในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ตัว City RS ที่เป็นเวอร์ชัน e:HEV มีก็คือมีกล้อง
มีเซตความปลอดภัย Honda Sensing ใส่เข้าไปนะครับ
ใช่ใช่
เรื่องของเตือนการชนทางด้านหน้า
ครับ พร้อมเบรกฉุกเฉิน
ครับ
นะครับ แล้วก็ระบบรักษาให้อยู่ในเลนแล้วก็เตือนเวลาออกนอกเลนและดึงกลับเข้ามานะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็มีในเรื่องของ Adaptive Cruise Control
โอ้ก็เรียกว่าไอ้
อ่า
เก้าหมื่น บาทเนี่ยไม่ใช่ต่างกันแค่ หนึ่งพัน ซีซี บวกเทอร์โบหรือว่า
ใช่
e:HEV นะ
ใช่ แล้วก็ในเรื่องของกล้องอันนี้ก็คือเพิ่มความปลอดภัยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขณะเปลี่ยนเลน ก็จะมีภาพขึ้นมาที่หน้าจอกลาง
Honda Lane Watch
ใช่
นะครับก็มีอยู่ด้วย
ครับ
ในบอดี้ที่เป็น e:HEV ของตัวซีดานพอมาดู
อืม
hatchback แบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
มุมลาดของกระจกบังลมหน้าเนี่ยเหมือนเหมือนกันนะ
ครึ่งคันหน้าเนี่ยเหมือนกันหมดแหละ
แต่แนว slope หลังเสา B-pillar หรือเสา
ครับ
กลางตัวรถเนี่ย
อืม
มันฟ้าบลงมาเยอะมากกว่า
ครับ
เรื่องของขนาดมิติตัวรถถ้าเกิดเราจะเทียบให้เห็นในเรื่องใน
อืม
Honda City Hatchback
ครับ
เทียบย้อนกลับไปกับ Jazz เก่าดีกว่า
อืม
จะได้เห็นภาพชัด
อืม
ใน Jazz โฉมปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
นะครับที่ยังไม่ได้เป็นตัว model change เหมือนกับทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับมาดูซิว่า
ครับ
hatchback คันนี้เมื่อเปรียบจับคู่กับ Jazz แล้วจะเป็นยังไงในฝั่งของซีดานเนี่ยถ้าเกิดเราจับมาเทียบกับรุ่นเดิม
ที่เป็น City ที่เป็นเวอร์ชันเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี Turbo
ดูซิว่า
ครับ
เรื่องของขนาดมิติ
อืม
นะครับแล้วก็รวมถึงสเปคต่างๆแล้วเนี่ยมีจุดที่ต่างกันใครเหนือกว่า
ครับ
อันดับที่เท่าไหร่
อืม
จัดให้เลยครับว่า หนึ่ง สอง สาม เป็นใคร
ครับ
หากดูเปรียบเทียบขนาดมิติตัวรถในบอดี้สไตล์ซีดานแบบสี่ประตูแล้วจะเห็นว่าตำแหน่งที่หนึ่งของรถในกลุ่มนี้เดิมเป็นของ Nissan Almera แต่การมาของ Honda City e:HEV ในโฉม อาร์ เอส ในบอดี้ซีดานสามารถเอาชนะได้ทั้งขนาดความกว้างและความยาวแต่ขนาดฐานล้อที่กว้างมากที่สุดยังคงเป็นของเจ้า Nissan Almera อยู่ ส่วนถ้าเปรียบเทียบในกลุ่มของ Body Style Hatchback จะเห็นว่าการมาของ City Hatchback RS นั้นเนี่ยมีขนาดความยาวความกว้าง รวมถึงระยะฐานล้อที่กินขาดในทุกคันใน segment นี้ โดยรองลงมาเป็น Toyota Yaris และ Nissan Note ตามลำดับ โอ้โห จะเห็นว่าถึงแม้ว่าเราจะดูนะครับเปรียบเทียบกันในหลาย
อืม
ๆ กลุ่มแล้ว
ครับ
ทั้งคู่นี้ก็มีจุดเด่นที่มันแตกต่างนะ
ใช่
นะครับ โดยส่วนของภายในครับ ถ้าเกิดเข้ามาดูเปรียบเทียบเลย
อืม
ระหว่างคัน hatchback กับในคันบอดี้ซีดาน
ครับ
มีจุดรายละเอียดที่ต่างกันเล็กน้อยถ้าไม่สังเกตเนี่ยต้องบอกว่าก็คงจะเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าขนาดท่อนหน้าเหมือนกันทั้งหมด ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม
ใช่
แต่กลายเป็นว่ามีจุดที่แตกต่าง
ครับ
ในฝั่งของคัน hatchback เนี่ยพอขึ้นไปปุ๊บจะรู้สึกว่าชุดคอนโซลกลางเนี่ยมันมีช่องใส่อุปกรณ์ของ
อืม อืม
จุกจิกจุกจิกอะไรที่เยอะมากกว่า
ใช่
ทรงของพวงมาลัยแตกต่างกันเล็กน้อยเรื่องของ
ครับ
trim สีที่มีการตกแต่งนะครับ
อืม
และก็ต่างกันชัดมากก็คือชุดเบาะครับ
ด้านหลัง ชุดเบาะหลัง
เบาะทั้งเซตเนี่ยในบอดี้ hatchback สามารถปรับได้
ครับ
สี่ รูปแบบด้วยกัน
อืม
แล้วเบาะหลังเนี่ยถือเป็นจุดเด่นน่ะถ้าเกิดเทียบในรถคลาสนี้อยู่ดีๆเบาะพับลงมาฟับ
อืม ครับ
แล้วมันลงมาเรียบพอดี
ใช่
ยกปรับใส่ของซึ่งเป็นจุดเด่นเดิมที่อยู่ในแจ๊ส
ใช่
พอมาอยู่ใน hatchback ที่มันยาวขึ้น
ครับ
มันได้อารมณ์ความรู้สึกว่ามัน
ได้อรรถประโยชน์เยอะมากขึ้น
มันพร้อมใช้งานอ่ะ อ่า
แม้ว่าความสูงจากพื้นถึงเพดานจะอาจจะยังไม่เยอะนัก
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันก็ได้ความยาวด้วย
อืม
ก็พอจะชดเชยกันไปได้
ฝั่งของบอดี้ซีดานเนี่ยที่มีชุดคอนโซลกลางแตกต่างกันนะครับแล้วก็แบบดีไซน์ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์
ครับ
cluster
อืม
นะครับก็จะมีการแสดงผลการทำงานของในระบบ e:HEV เพราะนั้นก็จะแตกต่างกัน
ครับ ครับ
นะครับอ่ะ
อืม
มาดูในเรื่องของระบบขับเคลื่อนหน่อยไหม
ครับ
เขาบอกว่ามันคือ Sport Hybrid ที่เป็น ไอ เอ็ม เอ็ม ดี ครับหรือ Intelligent Multi-Mode Drive อ่ามันเป็นไงไปดูกันครับ
ครับ
เรามาดูหลักการทำงานของเจ้าระบบ e:HEV ของ Honda City กันบ้าง เป็นการพัฒนาเอาระบบ Sport Hybrid หรือ ไอ เอ็ม เอ็ม ดี Intelligent Multi-Mode Drive ที่มีการทำงานโดยใช้มอเตอร์ สอง ตัว ทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แบบ Atkinson Cycle พร้อมชุดเกียร์ อี ซี วี ที และแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน โดยการทำงานของระบบ e:HEV จะแยกเป็นทั้งหมด สาม โหมดด้วยกัน นั่นก็คือเจ้ามอเตอร์ทั้ง สอง ตัว หนึ่ง ตัวทำหน้าที่ขับ อีกหนึ่งตัวจะเป็นมอเตอร์ generator ทำหน้าที่ปั่นไฟ ขณะเดียวกันเวลาที่ขับเคลื่อนด้วย อี วี Drive มอเตอร์จะอาศัยพลังงานจากแบตเตอรี่โดยตรง แต่เมื่อขับเคลื่อนด้วย Hybrid Mode เครื่องยนต์จะมีหน้าที่ในการผลิตกระแสไฟฟ้า และให้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนที่ตัวรถ ซึ่งก็จะทำงานเหมือนซีรีส์ไฮบริดที่เครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นกระแสไฟ ไปให้มอเตอร์อีกตัวหนึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนตัวรถ นอกจากนั้นในโหมดที่ สาม Engine Drive โหมดนี้ตัวเครื่องยนต์สามารถที่จะล็อกการทำงานของชุดเกียร์ ซี วี ที ส่งกำลังมาขับเคลื่อนตัวรถร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้เจ้า Honda City e:HEV มีพละกำลังแรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ให้อัตราเร่งการตอบสนองที่ดี และสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ดีถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลลิตร ตามมาตรฐาน Eco Sticker ของประเทศไทย เอาละครับมาในโหมดการขับขี่ภายในเมืองกันบ้าง
ครับ
ผมเนี่ยได้ไปร่วมกิจกรรม
ครับ
กับทาง Honda Automobile ประเทศไทย
อืม
ในการทดสอบทั้ง Honda นะครับในรุ่น hatchback คันนี้เนี่ย
ครับ
นะครับกับในคัน e:HEV Sedan เรียบร้อย
ครับ
นะครับ มาเอากลับมาคาบกลับมาให้พี่ปิ้นลองในเมือง
อืม ดี
<laughs> พี่ปิ้นพอขับคัน hatchback แล้วรู้สึกไง
เอ่อในเรื่องของมิติตัวรถก่อน
เออ
คือชอบ hatchback อยู่แล้ว หนึ่งมันกระทัดรัด
ฮะ
ขับแล้วมันสนุก
ครับ
นะครับ ถ้าเทียบกับตัวซีดานด้วยกันเนี่ย ในเวอร์ชันที่เป็นเครื่องเบนซินเทอร์โบเหมือนกันเนี่ย
อ่า
ข้างหลังเนี่ยมันจะตอบสนองไม่เหมือนกัน แฮชแบ็กมันจะแบบกระชับ
อ่า
มันจะแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
มันจะมีอาการรู้สึกแบบว่ามันถ้าเข้าโค้งแบบนี้เนี่ยใช้ความเร็วต่อเนื่องความเร็วเดินทางขยับขึ้นมาถึงหนึ่งร้อย
อ่า ครับ อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะรู้สึกท้ายดู
อ่า
firm firm กว่า
ใช่ แล้วมันก็ขับ
แต่ว่า มันก็ character ต่างกันนะ
ใช่ แม้ว่าพื้นฐานแพลตฟอร์มเดียวกันเลย แค่มีตูดก็ไม่มีตูด
อ๋อแล้วจริงๆพี่ปิ้นชอบแบบมีตูดหรือไม่มีตูด
ต้องมีสิ
อ๋อชอบแบบแน่นๆตูดแบบเต็มๆอย่างนี้
เออ ใช่ แต่ hatchback สวยกว่า
<laughs> ความแน่น firm ของช่วงล่างรู้สึกแน่นมากกว่า
อืม แน่นมากกว่านะครับ แล้วก็เวลาที่อารมณ์ที่อยู่ในโค้งเนี่ย
อ่า
มันให้การตอบสนองที่กระชับฉับไวมากกว่า เพราะว่าแรงเหวี่ยงมันจะไม่เหมือนตัวซีดานเพราะท้าย
อืม อืม
overhang หลังมันไม่มี
อ่าตอนนี้ผมขับในรุ่น
อืม
e:HEV เนี่ย body ซีดานล่อนลอยต่อในเมืองเนี่ยถือว่าเก็บรายละเอียดของตัวพื้นนะครับที่มันจะสะท้านขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
ทำได้ดีนะ
อืม
เหตุผลเพราะว่าในเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับการเซ็ตน้ำหนักของตัวรถเนี่ย
ครับ อืม
มันมีอารมณ์ความนุ่มนวลของตัวรถแล้วก็ซับแรงสั่นสะเทือนที่เข้ามาได้ดีแต่พอความเร็วสูงอะอาการผมชอบ
อืม ใช่
hatchback มากกว่าจริงๆ
อ่า ก็ character มันก็คนละรุ่นนะคนละแบบ
อืม อือฮึ
อันนี้เน้นความเป็นวัยรุ่นหน่อย ชอบขับสนุกสนานไปกับการขับขี่
อืม ครับ
แต่ตัวซีดานที่เป็น
อืม
e:HEV เนี่ย เน้นการใช้งานที่ในรูปแบบทั่วๆไปเรื่อย
อ่าฝั่งของมุมลาดของกระจกบังลมหน้าจะรู้สึกว่า
ๆ ครับ
มันมีมองภายนอกดูลาดดูเหมือนกับหน้ารถมันจะแหลมๆนะ
อืม
เข้ามาภายในแล้วเนี่ย ผมว่ามันดูโปร่งแล้วก็
ใช่
ตำแหน่งความสูงกำลังดีนะครับ
ใช่ แล้วก็ด้วยการที่ดีไซน์ในเรื่องของคอนโซล ที่ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันเริ่มไกลมือมากขึ้น
ครับ
มันเลยทำให้ภาพรวมเนี่ยรู้สึกว่าห้องโดยสารเนี่ยมันกว้าง
อืม
มันมีความยาวมากขึ้น มันโอ่โถงมากขึ้น
ครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกบังลมหน้าถ้าดูตั้งแต่แนวนะครับ
ครับ
ที่อยู่ตรงขอบเสากระจกบังลมหน้าเนี่ย
อืม
เอพิล่า มันเป็นช่องที่ยาวแล้วก็กว้างต่อเนื่องมาถึงมุมข้าง
ครับ
มันเป็นขนาดไซส์ของกระจกที่เหมือนกับเป็นรถแบบซีดานไซส์ C segment น่ะ
ใช่ ก็เนี่ยบานกระจกเนี่ยแบบลักษณะคุ้นเคยเลย รู้สึกว่าพอมานั่งอยู่ข้างในมันไม่ใช่รถเล็ก มันไม่ใช่ซิตี้ที่เราคุ้นเคย
ครับ อ่า
อ่า
นะครับ เสียงของช่วงล่างนะครับ
ครับ
จากเดิมเนี่ยจะเห็นว่าฝั่งของ Honda City แล้วก็ Jazz ผมว่า
อืม
Jazz เดิม ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย
ครับ
เสียงช่วงล่างชัดที่สุดเลย
อืม
เข้ามาเยอะมาก
อืม
City ก่อนโฉมนี้
อืม
ดีแล้วก็แตกต่างจาก Jazz
ครับ
มาใน City โฉมนี้ดีกว่าเดิมอีกครับ
โอ้โหดีกว่า ดีกว่าเยอะเลยชัดเจนเลยทีเดียว
อืม ครับ
นะครับ เพราะว่าในเรื่องของการเก็บเสียง แล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนเป็นเครื่องพันเทอร์โบเนี่ย
ครับ
เสียงเครื่องก็ลดลงไปด้วย
อืม นะฮะ ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง เดี๋ยวไปดูอัตราสิ้นเปลืองเปรียบเทียบแตกต่าง
ครับ อืม
ในแง่ของอัตราเร่ง
อืม
นะครับ การตอบสนองในช่วงของการเร่งแซง แล้วก็รวมถึงเดี๋ยวจับเปรียบเทียบในกลุ่มของ segment นี้ให้ด้วยครับ และถ้าดูเปรียบเทียบในเรื่องของพละกำลังทั้งแรงม้าและแรงบิดจะเห็นว่าการมาของ City Series ในครั้งนี้ในฝั่งของ Honda Hatchback ที่เป็นเครื่อง หนึ่งพัน ซีซี Turbo สามารถครองตำแหน่งแรงม้าสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ส่วนในฝั่งของระบบ e:HEV อาจจะมีแรงม้าที่น้อยกว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แต่ถือว่ามีแรงบิดสูงที่สุดในกลุ่มอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ซึ่งสูงมากกว่า Mazda สอง ดีเซลที่เคยสูงที่สุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และถ้ามองจากทางด้านล่างของกลุ่ม Nissan Note เป็นรุ่นที่มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้ากับ หนึ่งร้อยหก นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในกลุ่ม ขยับมาเป็นของ Swift และ Ciaz ตามมาด้วย Yaris และ Vios มาดูกันต่อเปรียบเทียบในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองตามมาตรฐานของ Eco Sticker ในประเทศไทยจะเห็นว่า ในรุ่นที่มีอัตราสิ้นเปลืองต่ำกว่ามาตรฐาน ยี่สิบ กิโลลิตร มีเพียง Toyota Vios และคาบเส้นพอดีคือ Nissan Note และ Ciaz ส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับ ยี่สิบสามจุดสอง กิโลลิตร เท่าๆกันอยู่ถึง สี่ รุ่นด้วยกัน นั่นคือ City Hatchback Almera Swift รวมถึง Yaris โดยแชมป์เดิมในกลุ่มนี้ตกเป็นที่ สอง นั่นก็คือ Mazda สอง ในรุ่นดีเซลที่ทำอัตราสิ้นเปลืองได้ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลลิตร โดยตำแหน่งที่ หนึ่ง ถูกเปลี่ยนมือเป็นของ Honda City e:HEV ทำได้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด กิโลลิตร และถ้าดูเปรียบเทียบในเรื่องของอัตราเร่งระหว่างตัวระบบเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งพัน ซีซี เทอร์โบ กับระบบ e:HEV คู่นี้จะเห็นว่าอัตราเร่งการตอบสนองในแต่ละช่วงย่านความเร็วทั้งคู่มี character ที่ชัดเจน ในช่วงเริ่มต้นจากหยุดนิ่งถึงความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตั้งแต่ช่วงออกตัวที่ความเร็วต่ำกับการใช้งานภายในเมือง Honda City e:HEV จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการตอบสนองที่เด่นกว่าชัดเจน โดยที่เส้นความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในทั้งสองระบบเริ่มมีอัตราเร่งการตอบสนองที่เท่ากัน และถ้าวัดกันยาวๆถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในฝั่งของเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี เทอร์โบ เริ่มขยับความเร็วและทำอัตราเร่งได้เหนือกว่าในระบบ e:HEV และถ้าดูในเรื่องของอัตราเร่งต่อเนื่อง หากวัดกันที่ความเร็ว สี่สิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง e:HEV ก็ยังเป็นระบบที่ให้การตอบสนองที่รวดเร็วกว่า แต่ถ้ากดกันยาวๆแบบ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในฝั่งของเครื่องยนต์แบบ พัน ซีซี เทอร์โบ จะเหนือกว่าทั้งในสองช่วงความเร็ว ก็จะเห็นนะครับว่าทั้งคู่นี้เนี่ยอัตราเร่งไม่ได้ต่างกันเยอะ
ใช่
ก็ศูนย์ถึงร้อยก็สิบนิดๆพอๆกัน
ครับ
ถึง quarter mile
อืม
แบบยาวนิดนึงนะครับ ช่วงปลายก็ สิบเจ็ด นิดๆเรียกว่าอัตราเร่งในภาพรวมสูสีกันระหว่าง
ครับ อืม อืม
พัน ซีซี เทอร์โบ
ครับ
กับ e:HEV คันนี้นะครับ
แต่ว่า performance เมื่อเรากดคันเร่งสุดเนี่ย ตัวเลขเวลาเนี่ยมันแทบไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าในการใช้งานขับปกติ feeling เนี่ย
ครับ เรียกว่า feeling ตอบสนองใช่ไหม
ใช่ คนละเรื่องเลย
ฮะ
นะครับ อย่างตัว hatchback เนี่ยที่เป็นเครื่องพันเทอร์โบเนี่ย
อ่า
เวลาเราเติมคันเร่งเนี่ย เราจะรู้สึกประมาณสัก สองพัน รอบจะเริ่มมีอาการดึง
ครับ
สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ่า
แล้วก็จะชัดเจนประมาณสัก สองพันห้าร้อย รอบขึ้นไปจะดึงเยอะ
ครับ อ่า
ก็ตามสไตล์ของเครื่องเทอร์โบ
ครับ
แต่ว่าพอเป็น e:HEV เนี่ย เติมคันเร่งเนี่ย มันดึงเหมือนเครื่องใหญ่ๆเลย
มันขึ้นเร็วกว่า
มันขึ้น มันขึ้นแบบหนักแน่นต่อเนื่อง เงียบนุ่มนวล
คือมันไม่มีจังหวะเหมือนกับคันนี้พอพอถ้าเกิดจังหวะแบบ kick down บางช่วงเหมือนมัน
อืม มันแหลกนิดนึง มันต้องรอจังหวะนิดนึง
เออ ฮะแต่เขามีโหมดสปอร์ตนะพี่
อ่า
เนี่ยดึงลงมาอย่างเงี้ยสปอร์ตพี่
ก็โหมดสปอร์ตก็กระชับขึ้น
ครับ
ครับ แต่ว่าในการใช้งานในช่วง ผมชอบตัว e:HEV เนี่ย ในช่วงความเร็ว หกสิบถึงหนึ่งร้อย
อ่า
ในการเร่งลอยตัวค่อยๆเติมคันเร่งขึ้นไปเนี่ย
ครับ
มันทำงานแบบซีรีส์ไฮบริด
อืม
ก็คือใช้มอเตอร์ขับเป็นหลัก
อืม
แล้วมันได้เรื่องของความประหยัด
อืม
ตัวเลขความประหยัดที่มันกระโดดขึ้นไปแบบว่า โหร้องว้าว
ซีรีส์ไฮบริดไม่ประหยัดก็มีนะฮะ
เอาเหรอ เฮ้ย มันต้องประหยัดดิ เป็นซีรีส์ไฮบริด
อ่าแต่คันนี้ประหยัด
ประหยัด ผม
คือขับขับแบบสิ้นคิดเลยไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นขับขับปุ๊บกดขับเดินทางบ้าบอธรรมดาอ้าวเฮ้ยมันเกินยี่สิบ
อืม ใช่ และอย่างผมขับเนี่ยคือขับเหมือนที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ร้อยถึงร้อยยี่สิบไปเรื่อยๆเนี่ยวิ่งเพลินๆแป๊บเดียวถึงชลบุรีวนกลับมา
ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโลลิตร
อ่าคือ เห็นเกิน
สบายๆอ่า
ยี่สิบ กิโลลิตรอะอยู่ที่ว่าเกินเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบระหว่าง hatchback นะครับหรือว่าซีดานที่เป็นเครื่องเทอร์โบ
อืม อืม
ความประหยัดก็เรียกว่าไม่ได้เป็นรองเท่าไหร่นะ
ใช่
ในเรื่องของการขับขี่บางจังหวะพอเทียบกับ e:HEV
ครับ
ช่วงรอยต่ออาการ lag เดิมที่เรามักเจอในตัวรุ่นเทอร์โบ
อืม อืม
เนื่องจากขนาด ซี ซี แล้วก็จังหวะการตอบสนองที่จะต้อง kick down ผ่านเกียร์ ซี วี ทีบางทีมันเหมือนแบบ
ครับ มันต้องรอนิดหนึ่ง
นิดนึงนะ
อืม
นะฮะก็จะหายไป
อืม
นะครับ มาสรุปโดยรวมในเรื่องของราคาแล้วก็เปรียบเทียบรวมในทั้งกลุ่มของ
ครับ
segment นี้กันต่อครับ
ครับ
และถ้าดูเปรียบเทียบราคาของรถในกลุ่ม B segment ทั้งสอง body style นั่นคือซีดานและ hatchback แล้วจะเห็นว่า Honda City e:HEV มีการเซ็ตระดับราคาที่สูงโดดกว่าในทุกรุ่น โดยห่างจาก Honda City Hatchback ถึง เก้าหมื่น บาท และถ้าเปรียบเทียบกับคันที่ถูกที่สุดในกลุ่มนี้ มีช่องว่างส่วนต่างของราคาที่ห่างกันถึง สองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทกับ Nissan Note และห่างอีกถึง สองแสนหนึ่งหมื่น บาทกับเจ้า Suzuki Swift โดยมีรุ่นที่ราคาใกล้เคียงกันอย่าง Toyota Vios กับ Mazda สอง ในรุ่นดีเซลที่ห่างกัน สี่ถึงห้าหมื่น บาทตามลำดับ และก็ทำให้เจ้า Honda City e:HEV มีระดับราคาที่ขยับเข้าไปติดชิดกับ Honda Civic มากจริงๆ แบบนี้ก็คิดว่าน่าจะตัดสินใจได้นะครับ ทีมขับซ่าเราก็
อืม
นำเอาข้อมูลมานะครับ
ครับ
วางให้เห็นว่าแต่ละคันมีจุดเด่นที่แตกต่างกันยังไง
อืม
นะครับ ถ้าเกิดจะดูในเรื่องของระดับราคาแล้ว ความคุ้มค่าในราคาในการวางของแต่ละค่ายในแต่ละรุ่นเนี่ย
ครับ อืม
ก็แตกต่างกันนะ
ใช่อันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปดูไปเลือกไปจิ้มอันไหนที่มันตรงกับความต้องการของเรา
งั้นนะ ครับ
นะครับแล้วก็รูปแบบของสไตล์ตัวรถด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณจะดูจะเลือกซื้อรถ
ครับ
นะครับ ความแตกต่างระหว่างรุ่นทริมกับการใช้งานเนี่ยเลือกให้ตรงกับการใช้งานของตัวคุณ
อืม ครับ
จะได้ใช้ประโยชน์สูงสุด
ใช่
นะครับ แล้วก็ดูที่คุ้มราคาด้วย
อ่า
นะฮะ